สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเฟิร์นจะทำ YouTube ย้อนหลังค่ะ งานนี้นะคะเป็นเทศกาล Loy Kratong ค่ะ ที่เราไปเปิดบูธที่บ้านโบราณนะคะ หลังตลาดอนุสารณ์ติดกับลำน้ำปิงค่ะ ปีนี้นะคะ เทศกาล Loy Kratong ค่ะ ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ แสงสีเสียงงดงามมากเลยค่ะ ปีนี้นะคะต้องบอกว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยนะคะ มาเที่ยวที่เชียงใหม่ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆค่ะว่าจะเป็นพวกปลาโป่งนะคะ ของกินมากมายเลยค่ะ ตรงแถวบริเวณเลียบน้ำปิงนะคะ ในส่วนของเฟิร์นและเด็กๆนะคะ หลังจากที่เราปิดร้านแล้วค่ะ เราก็มาเล่นพลุกันค่ะปาโป่งนะคะ เล่นประทัดกันนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็ไปปาโป่ง แล้วก็เดินเล่นกันไป Loy Kratong ด้วยกันค่ะ ปีนี้ แต่ปีนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะ ที่ได้ไป Loy Kratong กับน้องๆในร้านค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีโอกาสนะคะ ได้ไปเปิดบูธที่เรือนโบราณนะคะ เขาก็จะเน้นให้ใส่ชุดไทยค่ะ แล้วก็มีการประกวดค่ะ ร้านเราก็ส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เราส่งคุณดาด้าเข้าไปค่ะ คุณดาด้านี่ทุ่มทุนมากเลยค่ะ จัดบูธสามวันก็แต่งชุดไทยสามวัน ชุดไทยก็ซ้ำกันทุกวันแหละค่ะ ซักเอาค่ะ และนี่ก็เป็นเฟิร์นเองนะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์นก็มีโอกาสได้มาช่วยน้องๆนะคะสับ icecream ค่ะ เพราะว่าบางทีก็มีคิวลูกค้ายาวบ้าง เบาบ้างนะคะ แล้วแต่ค่ะ แต่ก็เป็นที่สนใจนะคะของชาวไทยและเทศอยู่ค่ะ ก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งอยู่นะคะ ตอนที่เราไปจัดบูธกันค่ะ หน้าที่ต่อไปนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณดาด้าต้องไปรับรางวัลค่ะ เพราะทั้งร้านนางแต่งอยู่คนเดียวค่ะ และก็ได้รางวัลค่ะ สมมงค่ะที่ทุ่มทุนสร้างมาสามวันนะคะ ชุดก็ซ้ำกันทุกวันค่ะ ได้ห้าร้อยนางก็แบบยิ้มดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับรางวัลนี้ให้กับคุณดาด้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศนะคะ เลียบน้ำปิงตรงแถวสะพานเหล็กนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้สวยงามอลังการเวอร์วังจริงๆค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากทานไอศครีมโรลนะคะ แวะมาทานได้ค่ะที่สาขากาแรสาขาไนท์บาซ่านะคะ และตลาดอนุสารณ์ค่ะหลังตลาดอนุสารณ์ค่ะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา ห้าโมงถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะ ฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ